จ้านาจักหน่อย
ตอนแรกเจอกันในนะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวขอเอาไว้ก่อน
พี่น้องหิวเข่าแล้ว
ว่าแล้วไม่ได้ปั๊บสีไอ้คือว่าคุกปูนหมด
เปิดเพลงบ่ครับ เปิดเพลงบ่
หรือว่าไปมอง
เดี๋ยวให้สาวไปอีกก้อนนึงอ่ะพี่พี่
ไปบอกแกแล้วอยู่ในรถ ไปเอาในมาติดตามเพลง ถ่ายคลิปเหรอวะ
ก็มีนะครับที่ห้ามเนาะ
บ่ายโมง พักเที่ยงและพักบ่าย งานต้องต่อเนื่อง
อันนี้นะ ไปไหนก่อนไปนู่นก่อนเนาะ
ข้างหน้า โอ้ยอะไรครับ
กล่องไทยเด้อกล่องไทยเด้อนั่นน่ะ
ก็มันเหมือนพวกแป้งอยู่แล้ว
มากวาดมากวาดเลยนะ เนี่ยเขาแบ่ง
มาที่บ้านผมเลยคุณกัน ไรที่ไปที่
ดูดูดู ดูก่อนจะเสร็จก่อนต้องทำความสะอาด ความสะอาดนี่ก็คือด่านแรกนะครับของการทำความสะอาดนะครับความเป็นระเบียบ
พูดอยู่ล่างอยู่แล้ว อันนี้อันนี้ลุง ยังไงมั้ง
เบาๆเบาๆเบา
พูดได้หลังไปพูด
ๆไก่เกียร์ขี้ฝุ่น
เอาเนี่ยใหญ่เลย เหยียบ อ่าลุง
อ่าลุงพลเกิด
เต็มเลย อุ้ยไม่กดถ้าข่าวไม่กด ช่วงเช้านะครับได้บันไดสามขั้นผมได้ครับคุณหนาเบ้ย ธรรมดาเลย เอาเอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักเที่ยง
บันไดสามขั้นคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
น่ะ
น่ะ เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย
เข้าใจบ่บัดนี้ ฮะเข้าใจบ่บัดนี้
ครับ
เออ
เข้าใจอยู่ครับ
อืม
ได้ยินบอกหู
สองขันก็พอสองขันก็พอ
เอาสามมาพันกันทั้งกันดี
โอ้ยขันมันพื้นเสมอแหละ
เฮ้ยมีอะไร อุ้ยโอ้ยก้อยก้อยก้อยลุง
ก็ได้ก้อยแซ่บอ่ะ
ให้ให้คนเอาไป
คุณได้ก้อยแซ่บลุงพันก้อยแซ่บปะ
ปัง
หอยเชอรี่ที่พี่เจเลี้ย
ครับครับ
อันนั้นเด้อ
ปลาคำใสก้อยนะ
ปลาคำไทยก้อยหอย
เออคือ
อันนี้ลวก
กินเที่ยงนี่แล้วครับพักเที่ยงมาได้นี่พอ
แซ่บเด้อ
โอเคค่ะ ก็ตอนนี้ก็เวลาพักเที่ยงนะคะ ตอนนี้
แซ่บนั่น
พักเที่ยงพักเที่ยง หาข่าวว่าป่ากินก่อน
รับมั้งเนี่ยมาเรียกมา
โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ